สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับ Deck Profile ของ Shadow Paladin นะครับ จากชุด วี บี ที ศูนย์ สอง ขีดหนึ่ง นะครับผมก็ deck นี้เนี่ยก็จะเป็น clan ที่อ่าเน้น retire rear guard ฝ่ายตัวเองเพื่อพลัง นะครับผมที่รุนแรง นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมือน้อยเนาะแล้วก็เลยต้องใช้อ่าตัวของชุด วี บี ที ศูนย์ สอง เนี่ยเข้ามาช่วยด้วย นะครับก็ deck นี้เนี่ยจะเป็น clan ที่ใช้ Imaginary Gift Force นะครับจะเน้นเรื่องพลังนะครับ power อย่างเดียวเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอ่า deck ของผมเนี่ยจัดยังไงบ้างนะครับผมก็เป็น guideline เนาะ ก็อย่างแรกนะครับมาดูกันที่เกรด สาม ก่อนเกรด สาม เนี่ยผมจะใส่ Phantom Blaster Dragon นะครับ สี่ ใบนะครับ Phantom เนี่ยบอกว่า Counter Blast หนึ่งนะครับ retire rear guard ตัวเอง สาม ใบนะครับผมคู่แข่งเนี่ยจะต้องเลือก retire สาม ใบนะ แล้ว Phantom Blaster Dragon เนี่ยจะได้ Power นะครับผม หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็หนึ่ง cri ซึ่งสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆนะครับตราบใดที่เรายังมี rear guard เนาะก็จะเป็นท่าที่เอาไว้ใช้ปั๊มพลังปิดนะครับผมหรือว่าขู่แบบขอบ พี จี หรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็เทคล่างครับบอกว่าถ้าเกิดคู่แข่งเนี่ยไม่มี rear guard เลย นะครับแล้วก็มี damage zone เนี่ยสี่ใบหรือต่ำกว่านะครับ สามารถ soul blast การ์ดเกรดสามนะ เพื่อที่จะยิง dam หนึ่งหน่วยนะครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แต่ว่าเทคล่างก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เอาจริงๆ เพราะว่าเจอ deck ที่แบบมันปั๊มบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าจะใช้ได้ก็คือต้องใช้กด text counter blast หนึ่งและ retire สามใบ ซึ่งก็จะอ่าเสีย เขาเรียกว่าไงนะ คือเสีย rear guard นะครับผมที่เราจะไปตีเขาแล้วแบบถ้าเกิดมือเราน้อยมากๆเนี่ยถ้าแล้วเราปิดไม่ลงใช่ไหมฝ่ายตรงข้ามอาจจะแห่เราปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าข้ออันตรายเลยสำหรับ Shadow Paladin นะครับ ก็จะเป็นตัวเล่นหลักนะครับผม Phantom ต่อมาครับ Dark Dictator ครับจะใส่ สอง ใบนะ ก็ Dark Dictator ก็จะเป็นตัวเกรด สาม จากชุด วี ที ดี ศูนย์ สี่ นะครับ Shadow Paladin เนาะก็เอาเป็นตัวฐานรองนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยคือมันก็ยังได้ power บวก สองพัน ตามจำนวน rear guard นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ Phantom หมดแล้วเนี่ย เรายังเอา Dark Dictator มาเล่นได้ หรือว่าจะเอา Dark Dictator มาเปิดตัวแรกก็ได้นะครับ เพื่อที่แบบจะได้รีดมือเขาเนาะ แล้วก็เทคล่างเนี่ยคือ Counter Blast หนึ่งใช่ไหม ก็เราจะ call เกรดสองหรือต่ำกว่านะครับ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยจะต้องเลือก retire rear guard ด้วยเนาะ แถมไอตัวที่เรา call มาเนี่ยจะบวก ห้าพัน ด้วยนะครับ แต่ว่าติดไว้แค่ สอง ใบพอนะ ต่อมานะครับผมเกรดสาม อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอ่าคานะครับใส่ สอง ใบ คาก็จะเอาไว้อ่า Superior Call การ์ดบนกองนะครับผม แล้วก็จะได้ power นะครับ ก็เหมาะกับว่าเวลามาเป็นค่า cost ให้ Phantom Blaster เนาะแต่ว่า skill เนี่ยเป็น one per turn นะครับ แล้วตัวนั้นเนี่ย power จะบวก ห้าพัน ด้วยครับ สามารถแบบเอามาแห่ตีได้แบบเวลาเราเล่น Dark Dictator อย่างเงี้ยแล้ว call คามาใช่ไหมเรากด text soul blast ปุ๊บ เปิด top กองลงมา call อย่างนี้นะครับผมก็จะได้บอร์ดเพิ่มมาอีกนะครับ โดยที่เราแบบไม่เสียมือหรือ Counter Blast นะครับ เพื่อที่แบบเราจะได้เก็บ Counter Blast ไว้ใช้กับตัวอื่นได้ เพราะว่า deck นี้เนี่ยมันจะเน้น Counter Blast นะ ก็ใส่ติดไว้สองใบนะครับ แล้วก็เอาไว้เป็นตัว ride ได้ด้วยนะ กรณีที่แบบพวกนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็เกรดสามจะใส่ทั้งหมดแปดใบ ต่อมาเกรดสองนะครับ ก็ต้องคู่กับ ร่างอวตารแห่งความมืดนะ Blaster Dark นั่นเองครับ ใส่สี่ใบเป็นตัว ride นะครับผม คือ Blaster Dark เนี่ยมันขอ Twin Drive ได้ แล้วก็ตอนลงสนามเนี่ย counter blast หนึ่งนะครับ คู่แข่งเลือก retire หนึ่งใบนะครับ ก็จะเป็นการเออกำจัดบอร์ดเขาไปได้ครับ สักตัวหนึ่ง เนาะแถมยังตี Twin Drive ได้ด้วยนะในช่วงแรกนะครับ ที่อ่า rear guard เขาไม่มีเลย นะครับ ก็ใส่มาเลยสี่ใบเนาะ ต่อมาครับผม สตรีแห่งความมืดมาฮาครับใส่สี่ มาฮาเนี่ยก็คือ text once per turn นะครับ counter blast หนึ่ง call เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากบนมือลงช่อง rear guard นะครับ เราจะได้จั่วหนึ่งแล้วจะบวกพลัง ห้าพัน นะครับ ตัวนี้นะ ก็ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ก็คือมันสามารถเอามา combo กับเกรดหนึ่งได้หลายตัวเลยนะครับ เช่น Blaster Javelin นะครับผม อ่าหรือว่าปราดสีดำชารอนนะครับ ก็คือ ตัวมันเก่งนะครับ ผมใส่มาเลยสี่ใบนะ จะลง van ก็ได้ลง rear ก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติ Blaster Dark ไม่ขึ้นเนี่ย เราเอาลง van ใช่ไหม เอาลง van ปุ๊บเนี่ย เราอาจจะเล่นแบบชารอนอย่างเงี้ย แบบ call ลงมาได้จั่วปุ๊บชารอน soul blast หงาย dam นะครับ แล้วก็ call Blaster Dark มายิง rear ก็ได้นะ แบบสมมุติจั่วได้ Blaster Dark ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ ก็จะเป็นอ่าการพลิกแพลง แบบเป็น trick การเล่นได้อีก trick หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ การ ride เกรดสองเนี่ย ของ deck เนี่ยจะมี สอง แบบนะครับผม คือ หนึ่ง เล่น Blaster Dark เอา Twin Drive นะครับ กับ สอง คือเล่นมาฮานะครับ เล่นปั๊มบอร์ดนะครับผม แล้วก็ยิง rear ฟรีเนาะคืน cost อะไรอย่างนี้ นะครับ มันก็จะอ่าเล่นได้หลายแบบเนาะสำหรับการ ride เป็นเกรดสอง นะครับ ต่อมาครับเกรดสองอีก สามใบสุดท้ายเนี่ยผมก็จะใช้เป็นอ่าตัวสุดแกร่ง สอง ใบ แล้วก็อันนี้ หนึ่ง ใบติดไว้ อ่าจริงๆเกรดสอ่าเกรดสองที่เหลือเนี่ยคือไม่ซีเรียสนะว่าจะใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ใส่ Blaster Rapier นะ เพราะว่าไอ้ Blaster Rapier skill เนี่ยมันใช้ค่อนข้างยาก แล้วมันยืนแค่ เก้าพัน นะครับ คือแบบยังไงมันก็ไม่ฮิตแน่ๆ นะ ก็เลยไม่ใส่มาเน้นแบบตัวชัวร์แบบที่ skill มันชัวร์ปักดีกว่าก็คือ อย่างอันนี้เมื่อโจมตี vanguard ครับ unit เนี่ยจะบวก power สามพัน ตามจำนวน rear guard ที่แตกต่างกัน นะครับ ซึ่งสมมุติว่าอ่ะ นะครับ สมมุติว่า เรามี rear guard ห้าใบอ่ะคู่แข่งมีสามใบเราจะบวก เก้าพัน นะครับ ก็คือมันต่างกันสามเนาะห้าลบสองนะครับ อะไรอย่างนั้นก็เอามาเป็นตัวแห่ได้ นะครับ หลังจากที่แบบเรา retire หมดบอร์ดเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็มาตัวเนี้ยจะตีแรงมาก แล้วก็อันนี้คือ ข้อเสียนะครับก็คือใบเนี้ย เวลาจะ call จากบนมืออ่ะ เราต้อง call ทับ unit บนช่อง rear guard เท่านั้นนะครับ ก็คือ call ทับไปอย่างเงี้ย ไม่งั้นใบนี้จะ call จากมือไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ skill ของใบนี้ครับ เปิดเจอจากกองพอดีก็สามารถลงมา call ได้เลยนะครับผม โดยที่แบบไม่ต้อง call ทับแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ใบนี้เนี่ยเมื่อลงมา soul blast นะครับ unit นี้ power บวกหมื่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด damage zone มันคว่ำหมดเลยอะเราสามารถอ่า counter charge หนึ่งได้นะครับ ก็จะเป็นตัวตีสองหมื่นหงาย dam นะครับ แต่ว่าก็มันไม่ค่อยได้ใช้แหละก็ติดไว้แค่ใบเดียวพอนะครับ หรือว่าใครที่แบบจะใช้ใบนี้สามใบเลยก็ได้นะครับ ก็ใบเนี้ยไม่ซีเรียสเนาะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแบบคำว่าดวงไงก็เลยใส่มาใบหนึ่งก็เกรดสองจะใส่ทั้งหมดเออสิบเอ็ดใบนะครับ ก็เสถียรเนาะ ต่อมามาดูที่เกรดหนึ่งครับ เกรดหนึ่งแล้วก็จะใส่ค่อนข้างอ่าเยอะนิดนึงนะครับ ผมก็จะใส่เป็น Buster Dagger สองใบนะครับเออ Buster Dagger เนี่ยคือในช่อง rear ครับ เมื่อตี hit หรือ boost hit นะครับผมเอาตัวมันยัด soul นะ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยเลือก retire rear guard หนึ่งใบนะครับ ก็จะเป็นการขู่ฮิตได้นะครับ เวลามา boost หรือว่าจะมาเป็นอ่าตัว ride รองก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบตัวอื่นไม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เหมาะดีนะเป็นตัว ride ต่อมาครับ Blaster Javelin นะครับสี่ใบ ของดีครับ Javelin ก็คือเมื่อลงสนามมาเห็น rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าในสนามเราเองนะครับเขาหนึ่งจั่วบวกห้าพันนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มมือนะครับ เป็นตัวจั่วเพิ่มมือเลย ซึ่งเป็นของดีมาจากตั้งแต่บล็อกทีดีแล้วนะฮะโอเค ต่อไปนะครับผมแม่มดกระโหลกเนวานนะครับ หรือถ้าเกิดผู้เล่นเก่าจะเรียกกันว่าเนมานเนาะแน่นอนว่าเออฝรั่งก็จะอ่านว่าเนเมนนะครับ เพราะว่ามันเขียน N A M A I N เนี่ย แต่ไทยอ่านเนวานยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็ตัวนี้เนี่ยเอาไว้อ่าปั๊มบอร์ดนะครับผมหาเพื่อนฟรีนะครับก็คืออ่า rest ตัวเองครับ search การ์ด power ห้าพันลงลงมานะครับผมแต่ว่า skill เนี่ยมันใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ คือสมมุติว่าเรามีมาฮาอยู่สองใบอ่ะเอ้ยไม่ใช่มาฮาเรามีเนวานอยู่สองใบอ่ะเราจะกดสองใบไม่ได้ ก็คือ skill ใบไอเนี้ยคือชื่อเหมือนกันเนี่ยใช้ได้แค่ใบเดียวนะครับไม่ว่าคุณจะมีอ่ามาเนมานนะครับผมในสนามเยอะเท่าไหร่ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า skill ของเนวานที่มันเขียนเอาไว้ เผื่องงกันก็เป็นการปั๊มบอร์ด เอามาให้ Phantom Buster เนี่ยกินนะครับผม แล้วก็เกรดหนึ่งสุดท้ายเขาจะใส่เป็นชารอนสี่ใบ ก็ชารอนนะครับผมบอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ด้วยความสามารถของการ์ดนะครับผม soul blast หนึ่งจะได้หงาย dam นะครับ แล้วตัวเนี้ยพลังจะบวกสามพันนะครับ ก็เป็นตัวคืน counter blast ที่ดีมาก เพราะว่า deck เนี้ยมันไม่ค่อยใช้ soul blast อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเอ่อการ์ดที่ใช้ soul blast พวกเนี้ยคือใส่ไม่ได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม normal unit ทั้ง สามสิบสาม ใบนะครับ ก็จะใส่เป็นเกรดสาม แปดใบ เกรดสอง สิบเอ็ด ใบ แล้วก็เกรดหนึ่งอีก สิบสี่ ใบนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นอ่า deck ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่จะจัดออกมาได้นะ เพราะว่าผมก็ลองมาหลายแบบแล้วทั้งใส่แบบไอตัวที่แบบเอาเกรดหนึ่งยัด soul อะไรอย่างเงี้ยหรือตัวที่แบบ call เกรดศูนย์อะไรคือมันไม่ work นะครับ ก็คือแบบเนี้ยคือจะเป็นการต่อ combo ที่ค่อนข้างโอเคสุดแล้วสำหรับ Shadow Paladin ในตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอดูนะบล็อกหน้าอ่าบล็อกศูนย์สี่นะครับของ Gus Blaster เนี่ยก็ต้องมาปรับใหม่ก็อาจจะเอา Dark Dictator ออกแล้วใส่ Gus Blaster แทนนะ เพราะว่าของมันดีนะครับ ก็จะชูสาย Blaster มากขึ้นก็คิดว่า Blaster Rapier อาจจะเอามาได้อ่าได้เอามาเล่นนะครับในช่วงบล็อกศูนย์สี่นะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะสำหรับสาวกของ Shadow Paladin ต่อมา trigger ครับ เนื่องจากว่า deck เนี่ยมันเน้น retire ใช่ไหมฉะนั้นมือมันก็อาจจะน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีตัวจั่วแล้วก็ตามนะ ก็ดังนั้นนะครับ trigger ผมก็จะจัดเป็นอ่า cri หกนะครับ แล้วก็ draw หกใบนะครับผม นี่นะ เป็น draw พี จี สี่ แล้วก็ draw ธรรมดาอีกสองนะครับ ก็อันนี้เอามาเสถียรเนาะให้แบบมันสมดุลนะครับ เพราะว่าเราจะได้รีด damage ด้วยแล้วก็ได้มือเพิ่มด้วยนะครับ ก็จะใส่เป็น cri หก draw หกนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น heal สี่นะครับผม ก็สำหรับ trigger unit นะครับผมทั้ง สิบหก ใบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็แค่นี้แหละสำหรับ Shadow ครับ คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น deck ที่รู้สึกว่าสมดุลที่สุดนะครับ แล้วก็เล่น combo ง่ายสุดแล้วนะครับสำหรับ Shadow Paladin นะนอกจากจะง่ายเนี่ยมันยังขู่มือด้วยนะครับ ที่เหลือก็อยู่แค่ว่าเราจะจั่วเจอมันหรือไม่นะครับผมตัวเล่นหลักเราเนี่ย ก็ขอแค่จั่วเจอก็พอนะฮะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคือเวลาเราเล่นใช่ไหมเราอย่า retire เยอะเกินไปเพราะบางทีแบบเขาอาจจะมี perfect guard ใช่ไหมแล้วไอตัวของ Phantom เนี่ยมันไม่ได้ห้าม perfect guard นะครับเขาอาจจะปา พี จี ลงมาได้ปุ๊บไอเทคที่เรากดมาที่เรา retire ไปสองสามรอบอย่างเงี้ยมันก็อาจจะศูนย์เปล่า ฉะนั้นเวลาเล่น Phantom เนี่ยเราก็ต้องคิดดีๆนะครับว่า เวลาเรากดอะเราจะกดกี่ครั้ง แล้วเราชัวร์แค่ไหนว่าเขาจะไม่มี พี จี หรือการ์ดป้องกันมากพอนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นและว่าจะคิดยังไงนะครับในสถานการณ์นั้น ก็สำหรับอ่า Shadow ประมาณนี้ แค่นี้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น guideline เนาะก็ใครที่แบบมีความเห็นต่างหรืออะไรยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ใต้วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็อ่าคลิปหน้านะครับก็จะเป็นอ่า decklist ของ Pale Moon นะครับ ก็ไม่ได้ทำสักทีหนึ่งเนาะเพราะว่า Pale Moon เนี่ยผมก็ทำไว้ประมาณ สอง หรือ สาม เวอร์ชันนะครับ ก็คือลองปรับ deck เรื่อยๆแหละ แต่ว่าผมก็หา deck อ่าที่ play style มันเข้ากับผมแล้วนะครับ ผมก็จะลองเอาอ่า play style ของผมเนี่ยมาแชร์ให้ดูนะครับว่า Pale Moon ผมเล่นยังไงนะครับ แล้วผมก็อ่าอาจจะทำ decklist ของสายปกติที่คนอื่นเขาเล่นกันด้วยนะ ก็รอติดตามนะครับ ก็จะทำเพลมูนเป็นเวอร์ชันหนึ่งกับสองแล้วกันนะครับ ส่วนมุราคุโมะอ่า deck ซันบาคุเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะว่าผมอ่าจะทำคลิปลงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าผมก็น่าจะทำแหละนะครับ แต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้เปลี่ยน sleeve deck อะไรนะเพราะขี้เกียจ <laughs> นะครับ ก็รอติดตามชมเนาะแต่ว่าคลิปหน้าจะเป็นเพลมูนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามกันด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่พลาดเอ่อคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ